สุขสบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดมาเด้อพี่น้อง เบิ่งเห็ด เห็ด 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 พี่น้อง เห็ด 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 โอ้ย เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้พี่น้อง ดอกบักใหญ่นี่นะพี่น้อง โอ้ <coughs> เข้าป่าหาเห็ดครับ พี่น้อง นำภูนำหิน เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับพี่น้อง ฮะ เออ นี่แหละครับ เข้าป่า นี่แหละ ผลงานมื้อนี้ บ่ได้ถ่ายเบิ่งแต่ทีแรก เห็ดไข่ มาเห็นเห็ดไข่ใหญ่ ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง โอ้ย เกือบเท่าฝ่ามือเพิ่น เบิ่งขาเพิ่น ได้สองดอกสามดอกแล้วพี่น้อง เห็ดไข่ ได้ป่นอยู่พุ้นน่ะ โอ้ ได้ป่นอยู่พี่น้อง ไปต่อครับ ไปต่อ หาเลาะจังซี่พี่น้อง หานำโขดนำหิน พุ้นขึ้นภูเด้อ ขึ้นภูนำกันพี่น้อง มื้อนี้ ขึ้นภูนำกันเด้อ ลงมาต่อแล้วพี่น้อง ลงมาฮอดพี้แล้ว ได้แน่อยู่ ได้ห่างๆ คนละดอกสองดอก เห็ดไข่ก็ได้ อ่ะ ลุ้นไปอีก ว่ามื้อนี้สิได้เต็มตาเต็มบุ้งบ่ ขนาดโขดหินธรรมชาติพี่น้องเอ้ย โอ้ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ภูพระบาท อำเภอบ้านผือ พระบาทบัวบก เขาสลับซับซ้อนหินก็ได้ เป็นธรรมชาติเนาะ เนี่ยป่าเห็ดพี่น้องเอ้ย ได้ลงไปลุ้นเห็ดก่อน ว่าสิได้บ่ ย่างลงมา จากพุ่นลงมาพี่น้องเอ้ย ลงมาพี้ เลาะป่าเห็ดไข่ เห็ดไข่ซั่น แต่ว่า โอ้ มาพ้อเห็ดไข่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดไข่เหลืองพี่น้อง ใบคือใบไม้ เห็ดไข่เหลืองนี่ นี่ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เออ พุ่นน่ะ เห็ดไข่เหลืองตัวนี้ เออ เกือบเฒ่าพี่น้องเอ้ย พุ่น เห็ดไข่เหลือง เกือบแม่นเฒ่าพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งก่อนจะเข้าอ่ะ เห็นได้ตื่มกันนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดไข่เขียว เห็ดไข่เหลือง เห็ดไข่ขาว เตือนตามกัน โอ้ย เอากัน อันนี้ว่า โอ้ ลม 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 เออ อ่ะ ตื่มกันตัวพี่น้องเอ้ย ยูทูบเหรอ พี่น้องเอ้ย สิกลับลงไปก่อนมาให้พี่น้องเอ้ย กลับลงไปก่อนมา มาหาเลาะ โอ้ ถึงฟ้าถึงอันนั้นแล้วบัดนี้ ก็พอได้ป่นอยู่พี่น้องมื้อนี้ สรุปผลงาน คันนี้เห็ดตะไคร้นี่ เห็ดตะไคร้ก็ได้อยู่หกเจ็ดดอก เห็ดเผิ้ง เห็ด
เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้ง
นาแล เห็ดเผิ้ง
จะว่าเห็ดเผิ้งหยังเนี่ย
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งอันนั้นกันนกยูงน่ะ
ขานกยูง เพิ่นว่าน่ะ แต่ทั้งปุ่นเขาเอิ้นเห็ดเผิ้งซาด
ทั้งบ้าน
ทั้งอันบ้านดง นี่ว่าเบิ่งพี่น้อง
กำลังออกเนี่ย
นี่พี่น้องพุ่นน่ะ กำลังสิออกนี่ เห็ดเผิ้งอันนี้ครับนี่ ได้หลายอยู่ เห็ดเผิ้งซาด เพิ่นว่าเห็ดเผิ้งซาด เห็ดเผิ้งขานกยูง นี่ครับนี่ พอได้กินอยู่มื้อนี้พี่น้อง
เห็ดดังหมูนะครับ
มาสรุปผลงานนี่พี่น้อง แต่ว่าเห็ดไข่ก็ได้อยู่ อันนี้เห็ดดังหมูพี่น้องนี่ เคยเห็นบ่นี่ เคยเห็นอยู่ดอกเห็ดดังหมูนี่
เห็ดดังหมู
อันนี้เห็ดดังหมูพี่น้องนี่ ดอกนี่ เขาเจ้ากินดิบก็ได้พี่น้องนี่
ฮะ
ตำแจ่ว
มีน้ำบ้านเขาก็มี
ตำน้ำพริก น้ำพริกเกิน
ข้าบอกจะเจียที่หลัง
นี่
จำจิ้มซีฟู้ดลวก
ตำน้ำปิ้งนะ น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำปิ้ง
จุ่มจิ้ม จิ้มจุ่ม <laughs> จิ้มจุ่ม จุ่มจิ้มเลยพี่น้องนี่กินได้ครับนี่กินได้ อันนี้ได้หลายอยู่ได้พี่น้อง เพิ่นเว้าปิ้นเพิ่นก็เลยหัวขวนพี่น้องเอ้ย จิ้มจุ่มจุ่มจิ้มมาซั่นเพิ่นว่า แม่บ้านหัวขวน แม่บ้านหัวขวน ครับยาย ยายหัวขวน จุ่มจิ้ม
บ่ได้เว้าอะไรหรอก
เว้าว่าจุ่มจิ้มจิ้มจุ่ม เพิ่นก็หัวได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ๆ มาเบิ่งผลงาน ผลงานพี่น้องเอ้ย สิคัดลอก คัดเรียก คัดลอกว่าซั่นเพิ่นว่า คัดลอก คัดเรียกกันพี่น้อง นี่เห็ดดังหมู
เห็ดอันดำๆหน่อย
เห็ดดังหมู มายำ
ลวกแล้ว
ลวกแล้วก็ยำก้อยแซ่บพี่น้อง
โอ้
อันนี้เห็ดดังหมูเอิ้น เห็ดจมูกหมูเอิ้น
โอ้ย เห็ดเผาบ่เด้อเด้อ
เห็ดจมูกหมูเพิ่นเอิ้น
บ่เคยได้กินไง
เพิ่นบ่เคยได้กินว่าซั่นเพิ่นว่านะ มาลองเบิ่งเด้อครับ นี่ นี่ เห็ดจมูกนี่
นะลุง
นี่เห็ดจมูกหมู เห็ดจมูกหมู
ปลาซื่นๆนั่นน่ะ
หิวน้ำก็กินได้นี่ พี่น้องเอ้ย
กินน้ำก็กินได้
ดูด
เออ ดูดกินน้ำมันเป็นน้ำแต่ทางไหนมันน่ะ นี่ครับพี่น้อง นี่ล่ะผลงานเนี่ยพี่น้อง นี่ผลงาน
มันมีนม
แต่ว่าบ่มีออเดอร์เด้อพี่น้อง บ่มีออเดอร์เด้อ บ่มีออเดอร์ อันนี้บ่มีออเดอร์นี่ อันนี้บ่มีออเดอร์
นี่ดอก
โอ้
อันนี้ดอกหนึ่งนี่
ก็เดี๋ยวนะลุงก็ได้
นี่ ว่ามันพากิน เพิ่นพากิน ติกี้ข้อยก็กินบ่เป็นเด้
เออ
เขาพากิน คือเห็ดยูคานี่
เห็ดละโงกยูคา
นี่เห็ดละโงกยูคานี่พี่น้อง
เห็ดละงากเห็นไหม
คือเห็ดละงาก มันแต่ว่ามันเห็ดละงากเด้พี่น้องนี่เบิ่งก่อน เนี่ย เห็ดละโงกยูคา นี่ดอกน้อยมัน
โอ้ นี่
นี่ครับ นี่ดอกน้อยมันเด้พี่น้อง
ดอกดำ
ดอกน้อยมัน
มันคล้ายๆ อยู่
นี่ นี่ นี่
ก็แม่นแหละเนาะ
นี่ครับนี่ กินได้แล้วพี่น้องนี่ นี่สังเกตเบิ่งนะนี่ นี่สังเกต
เกิดอยู่ป่ายูคา ป่าเห็ดสิ
นี่ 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 นี่จังซี่ครับ
แต่ว่ามันก็บ่คือกันดอกน้อย
แซ่บพี่น้อง
มัน
นี่
แซ่บ
ไข่
นิ่ม
เห็นไหม
นี่ครับนี่
ไข่
ก็ได้มาพอออมพอแกงอยู่พี่น้อง
โอ้ย นี่จังซี่ เห็ดข่อยเปื่อยแล้วดอกนี่นะมื้อนี้
เออ
เท่าไหร่
มันเฒ่าเนี่ยนะ เห็ดงามเลยพี่น้อง
โอ้ เห็ดอันนี้
โอ้ย
เอามาก้อย
อันนี้เห็ดผึ้งยูคานี่พี่น้อง
โอ้
เห็ดผึ้งยูคา เห็ดผึ้งขม นี่ครับ แซ่บ เห็ดผึ้งบักหว้า เห็ดผึ้งบักหว้า เขาเจ้าก็เอิ้นครับ มันเอิ้นหลายหม่องพี่น้อง บางหม่อง บางหม่องเขาก็เอิ้นเห็ดผึ้งบักหว้า มันขม พี่ดอกใหญ่ๆ ก็มีพี่น้องพี่นะ ดอกใหญ่ๆ เอามาให้พี่น้อง
ยังอยู่เด้อยู่หั่นน่ะ
นะ
มันสิว่ามาต้ม
มันมีแนวกินมันเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าเห็ดผึ้ง
ใช่
เห็ดผึ้งนี่ ทุก
จะไปมา
สายพันธุ์นี่สิกินได้หมด
เอาเพิ่นไปเอา
ขอว่ามันเป็นเห็ดผึ้งก็มันสิเป็นจังซี่พี่น้อง
ยังอยู่
นี่ นี่ทางในมันน่ะ
ใส่นี่นะ
ถ้าทางในมันเป็นจังซี่นี่
ต้มใส่เปียกปู
แกงกินก็แซ่บอยู่เนี่ยเขาว่า
เพิ่นว่ากินได้ทุกสายพันธุ์เห็ดผึ้งเด้อครับ แต่ว่าบางอันก็สิขมหน่อยขมหลาย มันสิมี หลายสายพันธุ์ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนั่น ที่เพิ่นเอาออกนั่น เพิ่นเห็ดผึ้ง อันนั้น อันนี้ก็สิบ่แม่นเห็ด โอ้ย เห็ดแดงตัวนี้พี่น้อง เห็ดแดงบางหม่องเอิ้นเห็ดกอ <laughs> อันนี้บางหม่องเอิ้นเห็ดแดง อันนี้เห็ดแดง
กอแล้วมันบ่ค่อย
อันนี้นี่เห็ดแดงครับนี่พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้องบาดนี่ มาเบิ่งเห็ดกอตัวนี้พี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งเห็ดกอตัวนี้ ได้แปลกๆ เด้อพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดกอ ยายมาเบิ่งเห็ดกอดอกนี่พี่ยาย ยายเอ้ย โอ้โห ไอเมียแล้วพี่น้อง ไอฮอกๆ เมียแล้ว
เสื้อบ่งาม
นี่งามเลยครับพี่น้อง โอ้ อันนี้ได้งามแน่พี่น้อง ดอกเห็ดอันนี้ นี่ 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 เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเอาใส่ได้หลายอยู่ ผมก็ได้หลายอยู่ ของตานี่ ตานี่อยู่จากแรกๆ นี่ได้หลายอยู่ เอาสรุปเห็ดผลงานมาให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้เข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง เอาเข้าป่าหาเห็ดมาฝากมาต้อนพี่น้อง หลังจากแยกส่วนแล้วครับพี่น้อง หลังจากแยก อันนี้เห็ดเผิ้ง อีกจำพวกเห็ดเผิ้งที่เป็นเห็ดเผิ้งที่บ่ขม
เจ้าเปิดคลิปให้เลย ปิดตาก็ได้
อันนี้เห็ด อันนั้น อันนี้เห็ดผึ้งขม อันนั้นเห็ดตะไคร้ อันนี้เห็ดแดงครับ อันนี้เห็ดดังหมูครับ อันนี้เห็ดละโงกครับ อันนี้เห็ดละโงกยูคาครับพี่น้อง นี่หลังจากสรุปแล้วครับพี่น้อง สรุปผลงาน เอามาฝากมาต้อนพี่น้อง พอได้กินอยู่พี่น้อง ก็บ่หลายปานใด